ดอกกลาย สวยดีเนาะอี ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ สันเขื่อนอ่างเก็บน้ำดอกกลาย
ฝรั่งรถเข้าได้ไง
เอ้ยไม่เอาไม่ใช่ดอกกลายดิหนองปลาไหลเราจำผิด
ไม่เข้ารถเข้าไปได้
ไม่รู้ว่า ฝรั่งเศส อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล ระยะทาง น่าจะประมาณสองกิโลเมตรกว่าๆยาวไกลสุดลูกหูลูกตา ตอนนี้ระดับน้ำ ที่ มีอยู่ตอนนี้ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของระดับ ความ จุของอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่อยู่ปลวกแดงมา ก็ น่าจะเป็นครั้งแรก ที่ได้เห็นอ่างเก็บน้ำนี้ มีน้ำ ในปริมาณมากขนาดนี้ เมื่อก่อนหน้านี้ เคยมีช่วงเวลาที่ น้ำน้อยมากจนสามารถมองเห็น วัด โบราณวัดเก่าที่สร้าง ก่อนที่จะทาง อ่างเก็บน้ำนี้ นะครับแต่ตอนนี้ระดับน้ำคงจะท่วม ท่วมสูงขึ้นไปจนไม่สามารถ เห็นวัดแล้ว ตรงนี้เป็น คลองระบายน้ำล้น ของเขื่อนนะครับตอนนี้ก็คือระดับน้ำ เท่ากับระดับความจุ เต็มที่ของเขื่อนแล้วล่ะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือ น้ำที่ไหลลง สู่ราง ก็คือน้ำที่ล้นออกมาจาก ระดับ ความสูงสุดของเขื่อน ระดับน้ำ เกินสู่เกินกว่าความสามารถการกักเก็บน้ำได้ ฝั่งที่เห็นอยู่ด้านโน้นคือ ข้างหน้าเนี่ยนะครับก็คือ อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง นะครับ ฝั่งนี้ ก็จะเป็น พื้นที่เก็บน้ำ น่าจะใหญ่อันดับต้นๆในภาคตะวันออก อ่างเก็บน้ำ หนองปลาไหล ที่เป็นหอกลางน้ำนี่ถ้าเกิด ถ้าเป็นช่วงเวลาปกตินี่เราก็จะเห็นว่าหอนี่จะอยู่สูงมาก ครับ แต่วันนี้ระดับน้ำ ขึ้นมาสูงจนเห็นว่าหอนี่อยู่ เตี้ยใกล้กับ ระดับของน้ำ ตอนนี้ก็ยังไม่มีการระบายน้ำออก จากเขื่อนนะครับ ก็ขอจบการเดินทางในคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับ ขอบคุณ